โอ้ยพี่น้องมาเบิ่งยามมื้อเช้าเนาะ ป๊าดนี่มาเบิ่งยามมื้อเช้าเด้อจ้ะ มาเอายามมื้อเช้าเลยจ้ะพี่น้อง เต็มถังกะละมังเลยจ้ะ นี่เนาะ นี่โอ้ยพี่น้องเอ้ย อันนี้เฮามาตักเอาเลยเด้อจ้ะ มาตักเอายามมื้อเช้าเลยจ้ะ กลางคืนก็เปิดไฟไว้เปิดเพลงไว้เนาะ มาม่วนเอายามมื้อเช้าเลยพี่น้องเอ้ย นี่จ้ะ อือหือ เปิดไว้ซื่อๆเนาะจ้ะเนาะ อือพี่น้องเอ้ย หลายอีหลีจ้ะ
นี่ยังสิหลาย
นี่นี่มันน่าสิสนนี่นี่ก็มีเนาะจ้ะเนาะนี่ นี่ มื้อแลงเขาก็เปิดใหม่มันก็ออกมาใหม่จ้ะ ป๊าดพี่น้องมื้อนี้ก็บ่ต่ำกว่าสองโลอีกแล้วจ้ะนี่ มื้อนี้ นี่เนาะ บ่ต่ำกว่าสองโลจ้ะพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ มาม่วนเอาทีเดียวเลยจ้ะมื้อนี้ ไปพี่น้องนี่ เดี๋ยวเราจะเอาสีซ้อนนี่เนาะจ้ะแบ่งน้อยๆเนาะ ไปใส่เบ็ดจ้ะใส่เบ็ดต่อจ้ะพี่น้องนี่ สาวบ้านนาก็มีเบ็ดบ่จะขั้นเนาะจ้ะเนาะ ไปเราไปเบิ่งเบ็ดไปย่ามเบ็ดต่อสิมากู้เบ็ดเนาะจ้ะเฮาถ้าใส่ไว้เมื่อคืนคือกันเนาะ
นั่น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 โดด โดนแล้วโดนแล้ว
พี่น้อง สงสัยเด้อจ้ะนี่
โดนแล้ว
นึบๆแล้ว เมื่อเมื่อคืนเฮาใส่ไว้โอ้โห
ว้าย
ปลานิลพี่น้องอย่าพา
ปลานี่ปลานี่นี่ยังบ่
นี่จ้ะพี่น้อง ปลานิลเนาะ
อืม
เฮาใส่ไว้แต่เมื่อคืนคือกันจ้ะ ใส่เบ็ดไว้ในหนองในสาเฮาเนาะแล้วก็เปิดซีซ่อนไปนำเนาะ ยามมื้อเช้าเฮาก็มาย่ามไปเลยจ้ะ ทีเดียวพร้อมกันเนาะ ปลานิลจ้ะ
กินลึกแท้
หึกินดอก
อืม
ออกได้
ถึงขี้มัน แล้วขี้มัน
เอาไปใส่อันนั้นก่อนไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยเอาครีมกดเนาะจ้ะเนาะ มันกินลึกมากจ้ะ
ไปก่อน
ไปเราไปเบิ่งหลังต่อไปก่อนจ้ะเดี๋ยวสิเอาครีมเอาออกเนาะ นี่เราก็จะใช้เลนแบบนี้แหละจ้ะก็เสียบซีซ่อนต่อเนาะ ใส่มันกังเว้นนี่แหละจ้ะ ในบ่อตะของเองแล้วจ้ะเนาะ เมื่อคืนก็เสียบไว้แล้วก็ โอ้โหพี่น้องเบิ่งมันดิ้นเด้อ พุ่นนะ ไปไปเบิ่งหลังไม้ต่อกันจ้ะ อือหือ
นั่นนะ เอาเป็ดขั้นหน่อยเพียงสั่นนะ โค้งนี้
ไปไปย่ามเมื่อมื้อเช้าเนาะจ้ะเนาะ ก็สิรอนหลายหลังจ้ะ สาวบ้านหน้ายางก่อนเลยจ้ะนี่ พี่น้องนี่อีกต้นหนึ่งแล้วจ้ะนี่ ปลานิลเหมือนกันจ้ะ
ก็ดำ
นี่
ปลานิลดำ
มันเป็นเขาลึกอีกบ่
เดี๋ยว
ใส่หยังเนาะมันนี่สิกระโดดบ่ ใส่แป้งนั่นละ <coughs> นี่เนาะจ้ะเนาะ
นั่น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 
นี่จ้ะเราก็ใส่ต่อเลยจ้ะพี่น้อง ไปดูต่อ นี่พี่น้องหลังนี่แววมีแววเนาะจ้ะเนาะ ดินมุมมับมุมมับอยู่จ้ะนี่ มึงลองยกมึง
ไปยัง
โอ้โหปลาช่อน
ว้าย
ไอช่อนน้อย
รถฉัน
นี่จ้ะพี่น้อง ไอช่อนน้อย เขาลึกละมั่งนี่ เอาไปใส่น้ำมันสิโดดปะนะ
ค่อยๆประคอง
นี่จ้ะพี่น้อง กำลังปนเนาะจ้ะปลาซ่อนนี่ก็ได้
นี่
เออนาน
เอ้ย
ลงบ่อเหมือนเดิม
อืม
หลุดมือเนาะจ้ะเนาะ บ่เป็นหยังจ้ะบ่อเฮา ปล่อยไปเนาะ
ยามนี่
มาพี่น้อง เราจะเอาตัวนี้ขึ้นไปเอาครีมมันออกเนาะจ้ะเพราะมันกินลึกเนาะ นี่จ้ะลอยอองอองอองอยู่นี่ มันกินลึกจ้ะมันต้องไปเอาครีมออกเนาะ นี่จ้ะ โอ้เบ็ดหักบ่เนาะ เอาขึ้นจากบ่อ เอาครีมออกเลย ปลาช่อนจะรุดเนาะจ้ะเนาะ
โอเคมั้ง
รุดในบ่อเราเลยปลาช่อน นี่ใส่เบ็ดเนาะจ้ะย่ามย่ำมือเศร้าเนาะ สองตัว นี่จ้ะ ครีมงัดออกเนาะจ้ะพี่น้อง มันเข้าลึกจ้ะ แต่ว่าใส่ครีมเนาะ โอ้โหเบ็ดสิบ่อันนั้นเลยบ่หึ นี่จ้ะพี่น้อง สำหรับเช้านี้สองตัวเนาะ ตัวหนึ่งหลุด ปลาคอหลุดจ้ะเหลือแต่ปลานิลเนาะ นี่จ้า ทำมาหากินเนาะตามวิถีชาวบ้านเนาะจ้ะอยู่พอเพียงเนาะ นี่เนาะจ้ะพี่น้อง ทั้งป้าทั้งสีซ่อนจ้ะ สำหรับเช้านี้เนาะ นี่จ้า ปลาสามตัว นี่ได้มาขึ้นตัวหนึ่งเนาะ แต่แม่จะซ่อนแม่สีซ่อนจ้ะพี่น้องนี่ นี่สำหรับเช้านี้เนาะ คลิปนี้บ๊ายบายสวัสดีจ้า